การเกิดเงาสวัสดีคะ่ะน้องๆกลับมาพบกับวิชาวิทยาศาสตร์แสนสนุกกันอีกครั้งนะคะน้องๆคะวันนี้เจมไปหาด็อ,อร์ปราดที่บ้านเอ๊น้องๆคงอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเจมไปหาดอตอร์ทำไมเราไปถามเจมกันดีกว่าคะ่ะสวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนๆไม่ต้องสงสัยหรอกครับว่าผมมาหาด็อ,อร์ทำไม ผมก็แค่คิดถึงด็อกเตอร์แค่นั้นเองอะครับอะอะเฮ้ยไฟดับมืดจังเลยเจมมองอะไรไม่เห็นเลยครับด็อกเตอร์ครับด็อกเตอร์เอ๊ะนั่นนั่นเงาอะไรลอดเข้ามาในห้องนะด็อกเตอร์เองเอะเจมไม่ต้องตกใจไปโอ้เด็กว่าใครที่แท้ก็ด็อกเตอร์นี่เองเอ๊ด็อกเตอร์ครับ ผมมีเรื่องสงสัยอีกแล้วแหละครับเอา้าสงสัยอะไรล่ะไหนบอกมาสิเมื่อกี้ผมเห็นเงาของด็อกเตอร์ผมเลยสงสัยว่าเงาคืออะไรเหรอครับเงาก็คือบริเวณมืดหลังวัตถุที่เกิดจากวัตถุที่เป็นตัวกลางมาขวางกั้นทางเดินของแสงทําให้แสงส่องไปไม่ถึงถ้าผมเปิดไฟฉายแล้วทํามือเป็นรูปกระต่ายแบบนี้ก็จะเกิดเงารูปกระต่ายอย่างนี้ใช่ไหมฮะ ใช่แล้วล่ะเราแบ่งเงาออกเป็นสองชนิดนะจ๊ะชนิดแรกเราเรียกว่าเงามืดเงามืดคือบริเวณมืดสนิทบนฉากเกิดจากมีตัวกลางทึบแสงขวางทางเดินของแสงไว้ชนิดที่สองเรียกว่าเงามัวเงามัวคือบริเวณมืดไม่สนิทบนฉากเกิดจากตัวกลางโปร่งแสงหรือตัวกลางโปร่งใสขวางทางเดินของแสงเอาไว้อ๋อเงาเกิดขึ้นบนฉากนั่นเอง แต่ตัวกลางทึบแสงโปร่งแสงโปร่งใสงมันคืออะไรหรอฮะตัวกลางหรือที่เราเรียกว่าตัวกลางแสงก็คือวัตถุที่ขวางทางเดินของแสงเอาไว้แบ่งได้เป็นสามชนิดชนิดที่หนึ่งตัวกลางทึบแสงคือตัวกลางหรือวัตถุที่ไม่ยอมให้แสงผ่านไปได้เลยเช่นผนังห้องแผ่นไม้เป็นตน้น ชนิดที่สองตัวกลางโปร่งแสงคือตัวกลางหรือวัตถุที่ยอมให้แสงผ่านไปได้บางส่วนเช่นกระดาษไขกระจกฝ้าเป็นต้นและชนิดที่สามตัวกลางโปร่งใสคือตัวกลางหรือวัตถุที่ยอมให้แสงผ่านไปได้หมดเช่นแก้วใสกระจกใสเป็นต้นเพื่อนๆค่ะ หลังจากรู้จักวัตถุตัวกลางกันไปแล้วเรามาลองจับคู่ภาพกับตัวกลางแสงให้ถูกต้องนะคะเยี่ยมไปเลยครับเก่งมากครับถูกต้องครับลองดูใหม่อีกครั้งนะคะ ลองดูใหม่อีกครั้งนะครับเก่งมากครับถูกต้องครับตอบถูกเยี่ยมไปเลยค่ะลองดูอีกทีนะคะเยี่ยมไปเลยครับเก่งมากครับ เจมพอจะรู้จักเงาและวัตถุตัวกลางแล้วเพื่อให้เข้าใจมากขึ้นเดี๋ยวรอเตอร์จะให้เจมลองทำการทดลองดูนะการทดลองเหรอครับว้าวน่าสนุกแล้วล่ะสิเอาละเอาล่ะเริ่มจากเตรียมอุปกรณ์เราจะใช้ดินน้ำมันกระดาษลอกลายแผ่นพลาสติกใสไฟฉายและฉากที่ทำจากกระดาษแข็งกระดาษแข็งมาวางด้านหลังของกล้องดินน้ำมันจากนั้นนำไฟฉายวางไว้ด้านหน้าดินน้ำมันอีกที เปิดไฟฉายและสังเกตที่ฉากเห็นอะไรบันทึกลงในตารางผลการทดลองเลยจ้ะจ้ต่อมาหยิบดินน้ำมันออกเปลี่ยนเป็นกระดาษลอกลายเปิดไฟฉายสังเกตผลที่ฉากและบันทึกลงตารางผลการทดลองหยิบกระดาษลอกลายออกเปลี่ยนเป็นแผ่นพลาสติกใสเปิดไฟฉายสังเกตผลที่ฉากแล้วบันทึกผลการทดลองเพื่อนๆได้ผลการทดลองเหมือนเจมกันหรือเปล่าคะแล้วทุกคนรู้มิเออย ว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้นเรามาสารุปผลการทดลองพร้อมๆกันเลยค่ะแสงเดินทางเป็นเส้นตรงถ้ามีวัตถุทึบแสงในที่นี้คือดินน้ำมันมาขวางทางเดินแสงไว้จะทําให้เกิดเงามืดและเงามัวขึ้นรอบๆบ,บนฉากแต่ถ้าวัตถุที่มาขวางเป็นวัตถุโปร่งแสงในที่นี้คือกระดาษลอกลายและวัตถุโปรง่งใสในที่นี้ คือพลาสติกใสเงาที่เกิดขึ้นบนฉากจะเป็นเงาหมัวเท่านั้นเพื่อนๆคงรู้คำตอบกันแล้วใช่ไหมคะว่าสิ่งที่เจมเห็นคืออะไรปิงปองผมเข้าใจแล้วครับที่ผมเห็นก็คือเงานั่นเองเอาละค่ะน้องๆตอนนี้ก็ได้เวลาสารุปเนื้อหากันนะคะเรามาสารุปไปพร้อมๆกันเลยนะคะแสงเดินทางออกจากแหล่งกำเนิดเป็นเส้นตรง เมื่อแสงผ่านตัวกลางทึบแสงที่ไม่ยอมให้แสงผ่านแสงจะย้อนกลับทิศทางเดิมทำให้เกิดเงามืดเมื่อแสงเดินทางผ่านตัวกลางโปร่งแสงที่ยอมให้แสงผ่านไปได้บางส่วนแสงจะย้อนกลับทิศทางเดิมบางส่วนทำให้เกิดเงามัวเมื่อแสงเดินทางผ่านตัวกลางโปร่งใส ที่ยอมให้แสงผ่านไปได้เป็นส่วนมากแสงจะย้อนกลับทิศทางเดิมน้อยมากทำให้เกิดเงามัวหมดเวลาคาบเรียนวิทยาศาสตร์วันนี้แล้วนะคะเพื่อนเนเพื่อนๆอย่าลืมทบทวนความรู้ที่ได้เรียนไปแล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ